สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังซื้อเห็ดนะคะ จะซื้อไปซุปค่ะ ก็จะมีแบบแบบสีขาวนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลนี่คิดว่าจะแพงกว่านะคะคือที่ว่าเป็นกิโลละเอ่อกิโลละสิบเจ็ดดอลห้าสิบนะคะ สีน้ำตาลนะคะ ส่วนสีขาวนี่กิโลละสิบเจ็ดดอลค่ะ ก็แต่ว่าวันนี้เราจะเอาเอาตัวนี้เนาะค่ะ จะเอาไปเอาไปซุปนะคะ อันนี้จะมีรสชาติหวานกว่านิดนึงนะคะ จะอร่อยกว่าสีขาวนะคะ สีขาวจะจืดนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่อันนี้จะแพงกว่าเนาะ แต่ไม่เป็นไรเราเราจะเอาสีนี้เนาะ สีนี้เพื่อที่จะเอาไปไปซุปค่ะ โอเคค่ะ เอาไม่เยอะก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันแพงเนาะ โอเคค่ะ เอาแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปซุปค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้กำลังเอามาต้มนะคะ ล้างแล้วก็ต้มนะคะ เราก็จะใส่นะคะเครื่องเทศเนาะ หอมแดงนะคะ ลงไปต้มด้วยนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกนะคะสำหรับสำหรับทำซุปเนาะ แล้วก็ค่อยขึ้นเอาขึ้นมาตำเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะแกงนะคะ ก็อาจจะใส่แบบมะขามลงไปด้วยก็ได้นะคะ ใส่มะขามปรุงนะคะ แต่วันนี้ไม่แกงเนาะ เอ่อ ก็ปรุงใส่น้ำปลาร้า ใส่ชูรส ใส่น้ำ ใส่ใบเปรี้ยวๆใบมะขามอะไรเงี้ย ถ้ามีเนาะ หรือใบ ใบอะไรนะ ใบผักติ้วอะไรเงี้ยเนาะ ค่ะสำหรับแกงเห็ดเนาะ อืม แต่วันนี้จะต้มสำหรับทำซุปค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วเราก็เอามามาสับก่อนเนาะ เห็ดมันชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็หอมแดงเราแล้วก็มาตำค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ก็สุกแล้วนะคะ เราก็เอามาหั่นหั่นชอบชอบชอบนะคะเอ่ออันนี้มันเอ่อเป็นหอมแดงที่มันชิ้นใหญ่เนาะ เราก็จะหั่นนิดนึง หั่นนิดนึงก่อนที่จะลงไปตำอันนี้แข็ง โอเค จะได้ตำง่ายเนาะ โอเค ค่ะ อันนี้คือกระเทียมแล้วก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ จะใส่ในนี้ลงไปเลย กระเทียมกับพริก จะลงไปตำนะคะตำจั่ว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 อืมก็อร่อยแล้วทุกคน นี่เอาหอมใส่ตำตำแล้วก็เห็ดใส่ทีหลังอืมอืม sorry อืมโอเค ค่ะ โอเคแค่นี้แล้วก็เอานี้ใส่ เอาเห็ดใส่ แล้วก็ตำเห็ดนิดนึงนะคะ เห็ดอันนี้อร่อยนะคะมันแพงกว่าไอ้สีขาวแต่ว่า ก็ แกงก็อร่อยค่ะ ตำให้เข้าแบบนิ่มๆก่อนค่อยปรุง โอเค อืม โอเคตอนนี้จะปรุงนะคะทุกคนเราจะใส่นะคะตามนี้ อันนี้คือชูรสนะคะทุกคน คือ ชอบกินชูรสก็ใส่ชูรสนี่แหละค่ะ ชูรสแล้วก็ น้ำปลานิดนึง โอเค อันนี้คือน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าที่ต้มสุกนะคะ ใส่ลงไป โอเคใส่แค่นี้ก่อน เราจะใส่นี่ค่ะทุกคน ผงรสดี ใส่ผงรสดีนิดนึงเติมความนัวเนาะ อันนี้ผงรสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวตำตำก่อนเดี๋ยวค่อยเอาผักใส่ โอเค เดี๋ยวนี้ก็จะเอาผักนะคะนี่คือผัก ต้นหอมนะคะทุกคน ต้นหอมใส่ เดี๋ยวจะมาใส่ โอเคตอนนี้จะตำแล้วนะทุกคนนะ ตำยกขึ้นอีกหน่อย ค่ะ อืม มันอร่อยแล้วแล้วค่ะทุกคนเพราะว่า ชูรสก็อร่อยแล้วน้ำ น้ำปลาร้ากับชูรสเข้ากันดีดี อาหารอีสานเนาะซุปเห็ดเนาะ โอเคเราไม่มีเห็ดปวก เราก็เอาเห็ดนี่แหละ ทีนี้จะชิมนะชิมก่อน อืม เดี๋ยวก่อน น้ำปลาร้าอีกนิดนึง โอเค อืม โอเคทุกคนได้แล้ว โอเค โอเคใส่ใส่จานนี่แหละ ซุปเห็ดนะคะทุกคน ซุปเห็ดน้ำตาล เห็นแถวยุโรปเนาะ เขาไปเก็บเนาะที่ในป่าเนาะ เราไม่ได้อยู่ใกล้ป่าเลยค่ะ หน้าหนาวด้วยไม่มีหรอกที่นี่วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะซุปเห็ดค่ะขอบคุณค่ะ บาย